สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบทองทองค่ะ ทองทองร้อนนะคะ ทุกคนอากาศร้อน ทองทองก็เลย มานอน ที่ข้างถังน้ำนะคะ ข้างถังน้ำมันเป็นแผ่นเหล็กนะคะ ทุกคนเนาะมันก็จะเย็น น้องทองก็จะต้องมานอนตรงนี้ โอ้เอาไม่ต้องมาไม่ต้องมา <laughs> พอถ่ายคลิปเลยแบบนี้ทุกที ตอนนี้ก็เปลี่ยนที่แล้วนะคะเขาเปลี่ยนมานอนที่พื้นดินนะคะ ตรงนี้จะใกล้กับเครื่องซักผ้านะคะ เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยไม่ได้หรอกคลิปมา กว่าจะได้แต่ละคลิปโอ้ย โอ้ยนางเอกฉัน
เหนื่อยเลยเราเลย
ไปกินข้าวไปลูกไป สปิดสบิง กว่าจะได้แต่ละคลิปมันไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน ในคลิปละ10 20 วิ 30 วิ แล้วก็เอามาต่อต่อกันเอานะคะทุกคน เพราะว่าทองทองเขา <laughs> พอเวลาพูดแล้วเขาจะมาอ้อนค่ะ ทุกคนเขาขี้อ้อนค่ะ เออ ให้แม่สักคลิปสรุป ให้แม่สักคลิปติป้าหน่อยคิดถึงแล้วหนู ป้าตุ้มก็คิดถึงหนูป้าทิพย์ก็คิดถึงหนู พี่เปียก็คิดถึงหนูพี่เอ็มก็คิดถึงหนู เออ ทุกคนคิดถึงน้องทองอ่ะ เออย่าวันก็คิดถึงอ่ะ พี่สาวไทยก็คิดถึงอ่ะ หลายคนนะคิดถึงน้องอ่ะลูก <laughs> ไม่รู้คิดถึงไหมเนี่ยพูดเองเออเอง พูดเองเออเองเขาไม่คิดถึงหรอก ดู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 เวลาจับก็จะกระดกตูดนะคะ กระดกตูดนะคะให้ตัวผู้ ดกตูดให้ตัวผู้แบบนี้ลูก เอ้ย ให้แม่สักคลิปนะ มันยากมันเย็นอะไรขนาดนั้นล่ะลูก3 นาทีก็ได้อ่ะ เราผ่านกดแล้วเอา3 นาทีก็พอ เออ3 นาทีเอา3 นาที <laughs> ก็จะได้ นางไม่ค่อยอยากเป็นดาราค่ะนางไม่ชอบเป็นดารา ถ้าจะถ่ายก็ต้องจับเขาด้วยนะคะ ทุกคน ต้องเล่นกับเขาด้วยแบบนี้ค่ะ เขาเป็นแบบดาราที่แบบเอาใจยากค่ะ อากาศร้อนค่ะทุกคนเขาจะหาที่เย็นๆนอนช่วงนี้ ให้แม่มั่งสักคลิปหนึ่งเนี่ยไม่ต้องเอามากหรอกคลิปเดียวเนี่ย เอา2 นาทีก็พอเอา <laughs> โอ้ ลูกสาวคนสวยอู้ดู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 กระดกตูดค่ะ กระดกตูดให้ตัวผู้ค่ะ ดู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 ตรงตูดดกตูดดกตูด <laughs> นี่แหละค่ะกว่าจะได้แต่ละคลิปอุ้ยเหนื่อย